โอ้อย่างนี้มันไม่ตายหรอก ตายได้ไงล่ะครับแค่เอารากเอาเขาเรียกว่ารากเปลือยแล้วก็ดินออกแค่นั้นเองครับ เพื่อจะลดน้ำหนักแล้วก็ใส่ในตะกร้าได้นะครับ พาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เราจะส่งไผ่ถุงใหญ่ ส่งทางไปรษณีย์10 ต้นครับ ถุงใหญ่นี่ก็คือกิ่งตอนที่เลี้ยงจนมีรากแน่นๆแล้วครับ เราเคยทำแบบนี้แต่ว่าเป็นเง่านะครับอันนี้เราจะทำกิ่งตอนใหญ่ครับ นี่ดูดิครับเนี่ยรากมันแน่นจนกลมดิกเลยครับรากแน่นมากเวลาเราจะส่งไปรษณีย์เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเราต้อง ตัดห้ามเกิน80 เซนครับเราก็ต้องมาฉีดอย่างเงี้ยออกครับ ฉีดเอารากเอาไม่ใช่เอารากเอาดินสิ รากมันต้องอยู่เห็นไหมครับนะ เราจะเลี้ยงจนรากแน่นๆแล้วครับนั่นมีหน่อแล้วนะครับนี่เราจะส่งแบบนี้ไป เอาอีกครับรากเพื่อว่าส่งได้สบายๆไม่ตาย เห็นสภาพนี้แล้วนะครับทุกท่านคงคิดเหมือนกับลุงคือโอ้อย่างนี้มันไม่ตายหรอก ตายได้ไงล่ะครับแค่เอารากเอาเขาเรียกว่ารากเปลือยแล้วก็ดินออกแค่นั้นเองครับ เพื่อจะลดน้ำหนักแล้วก็ใส่ในตะกร้าได้นะครับ คือถ้าเกิดเราใส่แบบนี้ ใส่ไปเลยส่งไปเลยเนี่ยมันจะได้ประมาณเต็มที่เลยนะครับ5เอ้าแต่จริงๆถ้าจะให้สวยแค่4ก็พอแต่ถ้าเกิดเรา เอาแบบนี้ได้ถึง10เลยครับ คือหมายความว่าเราเปลือยไปเลยนะครับนั่น เดี๋ยวดูนะครับวิธีการเราก็ล้างครับ เอาน้ำแรงๆล้างไปเรื่อยอย่างนี้ นะครับ อย่างนี้ส่งต่างประเทศยังได้เลยครับส่งประเทศต่างประเทศนี่เขาห้ามนะครับห้ามมีดินเด็ดขาด เพราะนั้นเราก็ส่งอย่างนี้เมืองนอกก็ได้ครับใช้วิธีนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แน่นมากเลยครับเนี่ยเลี้ยงไว้ชุดนี้น่าจะเกิน7 เดือนครับเพราะว่าตั้งแต่ฝนที่แล้วครับ7 หรือ 8 เดือนนะครับแต่ว่ามันไม่เยอะนะครับ น่าจะเหลืออยู่ปัจจุบันน่าจะเหลือประมาณ 3,000 อันนี้ไม่ได้เป๊ะนะครับแต่ว่าโดยประมาณแต่เผื่อใครมาเหมาหมดก็ยินดีนะครับ แต่ว่าถามว่า 3,000 ไม่มีแล้วเหรอมีแต่มันจะไม่แน่นเท่านี้แหละครับ จะเลือกหน่อแก่ๆนะครับหน่อแก่ๆหมายความว่าหน่อที่มันพุ่งไปแล้วแล้วก็ลำต้นค่อนข้างแก่นะครับอันไหนหน่อนี่นะครับให้ลุงจับนะครับนี่คือหน่อนะครับอันนี้คือหน่อใหม่นี่คือหน่อใหม่นะครับนี่รากแน่นแล้วก็มีหน่อใหม่แล้วนะครับเราเลี้ยงไว้ขนาดนี้นะครับ ส่งแบบนี้ก็ จะไม่มีปัญหาหน่อฝ่อนะครับก็จะเลือกแบบนี้ถ้าหน่ออ่อนเกินไปมีโอกาสฝ่อแต่สมมุติว่าเรามีติดหน่ออ่อนไปมันไม่ตายหรอกครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่แต่ว่าบางทีมันเสียดายไงเราอยากให้มันโตต่อเนื่องเราก็เอาหน่อแก่ๆหน่อย ดูรากเหลือเฟือเลยครับ เลี้ยงไว้นานแล้ว อันนี้ก็9ถุงนะครับ จริงๆเดี๋ยวอีกถุงนึงครับกำลังทำอยู่ ก็จะยัดลงไปใน1ตะกร้านะครับ ไปได้ครับ แต่ก็ ฟูหน่อย เราก็เอาตะกร้าครอบไปอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการทำต่อนะครับ นี่คือการส่งครับ แต่เราต้องตัดให้สั้น ครับ ต้องตัดให้สั้น นี่ครับเรียบร้อย อันนี้คือขั้นตอนการล้างนะครับ เดี๋ยวลุงกลมฝาก กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบพระคุณในการติดตามนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ